ผมอยากจะเริ่มต้นด้วยเอกสารฉบับหนึ่งครับเป็นเอกสารที่จัดทำขึ้นเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นหนังสือมอบอำนาจฉบับหนึ่ง ที่พระอาจารย์ได้มอบอำนาจให้สีกาเยอรมันคนดังกล่าวเป็นผู้ดำเนินการเกี่ยวกับการจัดตั้งมูลนิธิ และดำเนินการอย่างที่ผมได้แถลงข่าวในคราวที่แล้วว่า เป็นการดำเนินการทั้งในส่วนธุรกรรมทางการเงิน และนิติกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับมูลนิธิ อันนี้คือเอกสารที่นำมาประกอบที่จะแสดงให้เห็นว่าเป็นเอกสารที่ทำขึ้นจริงหลังจากนั้นครับเมื่อมีการโอนเงินจำนวนสี่ครั้งไปยังบัญชีของสีกาเยอรมันคนดังกล่าวที่ธนาคารกรุงไทยในประเทศไทยแล้วมีการระบุในเอกสารใบโอนเงินจากประเทศไทยไปเยอรมนีมีการโอนเงินทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด ครั้งโดย ยี่สิบหก ครั้งเป็นการโอนเงินจำนวนครั้งละ หนึ่งหมื่น ยูโรมีครั้งหนึ่งที่โอนไปจำนวน หกพัน ยูโรเพราะฉะนั้นเงินที่โอนไปทั้งหมดนั้นเป็นจำนวนทั้งสิ้น สองแสนหกหมื่นหกพัน ยูโรด้วยกันในการโอนเงินนั้นธนาคารกรุงไทย จะต้อง จัดทำใบโอนเงินไปต่างประเทศ ในเอกสารใบโอนเงินไปต่างประเทศนั้นได้มีการระบุข้อความชัดแจ้งว่าบุคคลที่ทำการโอนนั้นคือสีกาเยอรมันหากท่านดู มุมบนด้านซ้ายมือของเอกสาร ท่านจะพบว่ามีชื่อของสีกาเยอรมันคนนั้นปรากฏอย่างชัดแจ้งซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นว่า บุคคลที่ทำการโอนเงินนั้นคือสีกาเยอรมันคนดังกล่าวในตอนกลางด้านขวามือจะมีข้อมูลที่เขียนเหตุผลในการโอนเงินไว้เอกสารที่ผมนำมาแสดงให้ท่านนั้นระบุเป็นภาษาอังกฤษว่า Financial Support for Buddhism Project in Germany แปลว่า เพื่อสนับสนุนทางการเงิน ในโครงการที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาในประเทศเยอรมนีส่วนเอกสารการโอนเงินฉบับอื่นนั้นมีการระบุข้อความไว้ทำนองเดียวกันว่า Donate money to support the new foundation พุทธวจนะเยอรมนีแปลเป็นภาษาไทยว่าบริจาคเงินเพื่อสนับสนุนการก่อตั้งมูลนิธิพุทธวจนะในเยอรมนีเอกสารฉบับนี้เป็นเอกสารที่ไม่สามารถโกหกได้เป็นเอกสารที่แสดงให้เห็นว่าการโอนเงินตั้งต้นนั้นตั้งแต่การโอนเงินครั้งแรก เป็นการโอนเงินเพื่อสนับสนุนกิจกรรมของมูลนิธิที่จะก่อตั้งขึ้นใหม่ในเยอรมนีอย่างชัดเจน